คุณกำลังฟังห้องประชุมลงทุนแมน พอดแคสต์ที่จะหยิบเรื่องราวเด็ดๆจากห้องประชุมของลงทุนแมนมาเล่าให้ฟัง สนับสนุนโดยแอป Blockdit อยากได้ไอเดียใหม่ๆ ลองใช้ Blockdit เพิ่งจะมีข่าว Grab จะ IPO กันไปนะคะ แต่รู้หรือไม่ว่าแพลตฟอร์ม Food Delivery ยังมีอีกเจ้าค่ะ ที่มีขนาดใหญ่กว่า Grab ถึง 2 เท่า และนั่นก็คือเจ้าของ Foodpanda ที่พวกเราเคยเห็นกันนั่นเองนะคะ และล่าสุดได้ถูกซื้อกิจการไปอยู่ภายใต้บริษัทที่ชื่อว่า Delivery Hero แล้ว Delivery Hero นั้นคือใคร วันนี้คุณปิงหนึ่งในทีมลงทุนแมน ผู้ที่เอาเรื่องนี้มาแชร์กันในห้องประชุมลงทุนแมน จะมาเล่าให้พวกเราฟังกันค่ะ คุณปิงสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณทีน่า
Delivery Hero ที่เราพูดถึงเนี่ยที่บอกว่าตอนนี้ใหญ่กว่า Grab 2 เท่า
ครับใช่ครับ
จริงๆเขาคือใครแล้วเขามีความเป็นมายังไงบ้างคะ
ครับ Delivery Hero เนี่ยเขาเป็นบริษัทสัญชาติเยอรมันครับก่อตั้งในปี 2011
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นบริษัท holding company
อืม
เขามีบริษัทfood delivery ในมือมากกว่า 19 แบรนด์ให้บริการมากกว่า 50 ประเทศทั่วโลกครับ
โอ้ โอ
ให้บริการในทวีป
้
asia ทวีป europe แล้วก็ทวีปอเมริกาใต้ครับ
โอ้โห
ครับ
กว่า 19 แบรนด์ที่อยู่ภายใต้การจัดการของเขาเนี่ย
ใช่
แสดงว่าโมเดลธุรกิจเขาไม่ได้เน้นสร้างเอง แต่เน้นซื้อกิจการเอา
ใช่ครับ ใช่
ทำไมเขาถึงเลือกแนวทางนี้อะคะ
เพราะเขาคิดว่าการเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่จากการก่อตั้งบริษัท Food Delivery ขึ้นมาเนี่ยเป็นสิ่งที่ค่อนข้างยากครับเนื่องจากในแต่ละประเทศเนี่ยจะมีเจ้าตลาดอยู่แล้ว
อืม
ซึ่งมีการแข่งขันที่ค่อนข้างสูง
ค่ะ
เขาก็เลยใช้เงินจากการระดมทุนมากกว่า160ล้านบาทจากการระดมทุนครั้งแรกเนี่ยไปซื้อบริษัท Food Delivery ในแต่ละประเทศตั้งแต่ในเยอรมันแล้วก็ในประเทศอื่นๆครับซึ่งในแต่ละประเทศเนี่ยที่เป็นเจ้าของ Delivery เนี่ยเขาจะมีความเข้าใจในพฤติกรรมของผู้บริโภคมากกว่าอยู่แล้ว
อืม
ซึ่งการที่จะเราเข้าไปเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่เนี่ยเป็นสิ่งที่ยาก
อา
ผมคิดว่าอันนี้เป็น
อื ม
strategy ของ Delivery Hero ครับ
น่าสนใจเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยธุรกิจ Food Delivery หรือว่าส่งอาหารเนี่ยนะคะมันต้องเป็นอะไรที่เข้าถึงผู้บริโภคได้เยอะแล้วก็ต้องมีการเล่นโปรโมชั่นนะคะต้องมีการเข้าใจร้านค้าด้วยเนาะว่าสไตล์เนี่ยเป็นยังไงเพราะฉะนั้นการที่เขาจะเป็นบริษัทจากประเทศไหนก็ไม่รู้จะรุกเข้าตลาดใหม่ๆเนี่ยมันอาจจะต้องใช้เวลาในการศึกษาตลาดนั้นมากพอสมควรเพราะฉะนั้นเขาก็เลยใช้วิธีว่าระดมเงินทุนมาก้อนหนึ่ง
ประมาณ160ล้านบาทครับ
ระดมเงินทุนมา 160 ล้านบาท แล้วก็เอาไปซื้อแบรนด์ local ทั้งหลายเลย
ใช่
ที่มีอยู่แล้วเริ่มต้นมาอยู่แล้ว
ครับ
อย่างที่บอกไปว่าเขามี 19 แบรนด์
ใช่ครับ
ไหนลองยกตัวอย่างให้ฟังได้ไหมคะว่ามันมีแบรนด์อะไรแล้วเราพอจะคุ้นเคยคุ้นชินกันบ้างไหมนะ
ครับ อย่างเช่นแบรนด์ foodpanda ที่คนไทยคุ้นเคยเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยก่อตั้งโดยคนอินเดียครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งมาก่อตั้ง foodpanda ใน Southeast Asia
อืม
แล้วทาง Food Delivery Hero เนี่ยเขาก็มาซื้อ foodpanda
ค่ะ
นอกจาก Foodpanda แล้วเนี่ยยังมีบริษัท Foodora ที่ให้บริการในแถบสแกนดิเนเวียครับ แล้วก็ยังมี Talabat ซึ่งเป็น food delivery ที่ให้บริการในตะวันออกกลางครับ แล้วก็มีแบรนด์อื่นๆอีกมากมาย ผมคิดว่าแบรนด์ที่มีชื่อเสียงกับ Delivery Hero มากสุดก็คือ Foodpanda ครับ
น่าสนใจมากค่ะ แล้วผลประกอบการหลังจากที่เขามาซื้อแบรนด์เหล่านี้เข้าไปเนี่ยรวมกันเป็น Delivery Hero เนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ครับ
เพราะว่าถ้าใครหลายๆคนได้ติดตามการทำธุรกิจของ Food Delivery แบบเนี้ยยังต้องแบบเบิร์นเงินกันอยู่เยอะมากเลย
ใช่ครับ
ในภาพรวมเวลาเอามารวมกัน 19 แบรนด์แล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
อืม จากการที่ผมดูใน Annual Report นะครับ ในปี 2018 เนี่ยเขามีรายได้มากกว่า 24,500 ล้านบาทครับ แต่เขาก็ยังขาดทุนกว่า 10,000 ล้านบาท ส่วนในปี 2019 เนี่ยเขายังมีรายได้ 45,600 ล้านบาท แต่ก็ยังขาดทุนกว่า 20,000 ล้านบาทครับจะสังเกตได้ว่ารายได้ของเขาเนี่ยยังเติบโตอยู่
โอ้ ค่ะ
ต่อเนื่อง ในส่วนของกำไรขาดทุนเนี่ยเขาก็ยังขาดทุนอย่างต่อเนื่องครับ
ค่ะ
ผมคิดว่าเหตุผลที่ทางบริษัท Delivery Hero ขาดทุนเนี่ยเพราะว่าในอุตสาหกรรม Food Delivery เนี่ยมีผู้เล่นที่ค่อนข้างมาก อย่างเช่นในตลาด Southeast Asia เนี่ยถ้าเรามองไปในถนนเนี่ยเราจะเห็นคนขับมอเตอร์ไซค์ที่ใส่เสื้อสีชมพู
ค่ะ
นั่นคือ Foodpanda หรือว่าใส่ชุดสีเขียว นั่นก็คือ Grab หรือว่า Gojek ซึ่งมีผู้เล่นมากมายเนี่ยซึ่งแต่ละแบรนด์เนี่ยก็ต้องใช้จ่ายใช้เงิน burn ไปเพื่อที่จะดึงดูดผู้ใช้ให้เข้ามาใช้แพลตฟอร์มของแต่ละเจ้า
ถูกต้องเลยค่ะ เพราะว่าณวันนี้ยังไม่มีใครเป็นผู้ชนะแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาด
ใช่ครับ
แล้วนอกเหนือจากบรรดาผู้เล่นรายใหญ่ในระดับภูมิภาคที่พยายามเข้ามาแย่งชิงส่วนแบ่งการตลาดในแต่ละประเทศแล้วเนี่ย ในประเทศเหล่านั้นเองก็จะมีบรรดาผู้ประกอบการท้องถิ่นนะ อย่างบ้านเราเนี่ยก็มีฝั่งของแบงค์ที่ลงมาเล่นเหมือนกันอย่าง SCB ทำโรบินฮูด
ใช่ ใช่ครับ
ก็จะเป็นเสื้อสีม่วงใช่ไหมวิ่งกันอยู่เต็มท้องตลาดเลย
ใช่ ครับ
ซึ่งตลาดนี้อย่างที่บอกไปนะคะว่ามันคือการแข่งขันกันอย่างดุเดือดมาก ระหว่างที่เขาแข่งขันกันไปเนี่ยคนที่ enjoy ผลประโยชน์มากที่สุดก็คงจะหนีไม่พ้นผู้บริโภคอย่างเราๆแต่เกมนี้สักวันก็ต้องมีวันจบค่ะ
ใช่ครับ
สักวันก็ต้องมีวันที่มีผู้ชนะอย่างแท้จริง แล้ววันนั้นโครงสร้างตลาดก็จะเปลี่ยนไปนั่นเอง และนั่นคือสิ่งที่ทำให้หลายคนเนี่ยพยายามมองหากันอยู่ว่า
ใช่ครับ
เอ๊ะ แล้วใครที่จะเป็นผู้ชนะในแวดวงของธุรกิจ Food Delivery กันบ้าง วันนั้นเนี่ยคนคนนั้นก็จะได้เขาเรียกว่าครอง Market Share นะคะแล้วก็สามารถปรับขึ้นราคาได้นะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็จะมีกำไรได้ในที่สุดนั่นเอง แต่วันนี้ยังไม่มีใครเป็นผู้ชนะ
ครับ
แต่คนก็เริ่มที่จะให้ valuation กันแล้วสำหรับคนที่มีเครือข่าย อย่าง Delivery Hero เนี่ยเข้าใจว่าตอนนี้เขามีมูลค่าบริษัทเนี่ยรวมกันเนี่ยสูงถึง 1 ล้านล้านบาท ซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับบริษัทที่เราคุ้นเคยอย่าง
ครับ
Grab ที่กำลังจะประกาศว่าจะ IPO เนี่ยก็ประมาณ 5 แสนล้านบาทนะคะก็ใหญ่กว่าประมาณ
ครับ
2 เท่านะ ก็ต้องบอกว่าเพราะเกมนี้ Delivery Hero เขาเล่นในระดับโลก มีทั่วโลกเลยทุกทวีปนะคะ
ครับ
แต่ว่า Grab เองอาจจะยังโฟกัสอยู่ที่ Southeast Asia นั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจะเห็นว่าณวันนี้เกมนี้เป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่ต้องจับตาอย่างต่อเนื่อง และนี่คืออีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่วันนี้ชวนคุณปิงมาเล่าสู่กันฟังในห้องประชุมลงทุนแมนนั่นเอง ขอบคุณคุณปิงมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณมากครับ
กดติดตามลงทุนแมนพอดแคสต์ได้ทุกช่องทาง ทั้ง Spotify SoundCloud Apple Podcast Podbean และ Blockdit